กลัวว่าจะไม่มีที่ทำกินกลัวเขายึดหมดอะกลัวว่าเราไม่มีที่ทำกินเลยแบบนี้เราไม่รู้เราจะอยู่ตรงไหนแล้ว
ในพื้นที่ที่เขตรักษาพันธุ์เนี่ยจะมีราษฎรอาศัยอยู่เยอะบางส่วนก็อาศัยตั้งแต่ก่อนปี 41 อะไรอย่างนี้ครับก็เลยมีโครงการสำรวจถือครองที่ดินก็เป็นโครงการที่ดีครับเพราะว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เขาก็จะได้รู้แนวเขตของตัวเองชัดเจน
การกำหนดเขตรักษาพันธุ์ใหม่เนี่ยควรจะกันพื้นที่ที่ราษฎรอาศัยออก แต่ไม่รู้ว่าผิดพลาดประการใดมันก็เป็นเขตรักษาพันธุ์ไปแล้ว แต่เราก็ยอมรับเพราะว่าทางกฎหมายเราแก้อะไรกันไม่ได้
เรื่องโครงการสำรวจการถือครองของราษฎรในพื้นที่ทำกินตอนนี้มาอยู่ในขั้นตอนการทำแนวเขตบริหารซึ่งชาวบ้านให้ความร่วมมือดีเพราะว่าต่อไปชาวบ้านที่อาศัยอยู่จะได้อยู่โดยถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็จะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งสามารถจะทำกิจธุระอื่นใดในพื้นที่ทำกินที่ว่าร่างพระกฤษฎีกาออกมาแล้วครับชาวบ้านเลยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ 1คุณภาพชีวิตน่าจะดีขึ้นน่าจะสามารถปรับเปลี่ยนพืชผลแล้วก็สามารถทำกิจธุระในพื้นที่ทำกินเช่นไฟฟ้าถนนหนทางหรือแม้กระทั่งแหล่งน้ำก็จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นบางครั้งชาวบ้านเขาก็อ้างว่าเขาอยู่มานานแล้วก่อนที่เราจะประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์หรือว่าอุทยานแห่งชาติก็เลยมีมติครม. 41 แล้วนำมาซึ่งการสำรวจการถือครองเนี่ยครับออกมาเพื่อ1ลดความขัดแย้ง2ให้ชาวบ้านได้ทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีแนวเขตมารับรองซึ่งสามารถทำอะไรในแนวเขตที่ตัวเองครอบครองได้ซึ่งจะเป็นผลดีกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วครับตอนนี้ครับราษฎรที่ได้รับการสำรวจถือครองและกำลังทำร่างเลือกบางหมู่ที่ว่ามีการทำแนวเขตบริหารปักหลักก็ต้องรอร่างกฎหมายลูกมาตรา121ก่อนครับตอนนี้ก็คือยังใช้พรบป่าสงวน2562อยู่ครับ
หมู่บ้านหินเผา ระยะทางนะครับ138 กิโลเมตรนะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับ เราก็จะมาฝังตามแนวเส้นที่เราได้เคยสำรวจการถือครองของราษฎรไปนะครับ เราจะมีหลักเล็ก แล้วก็มีหลักใหญ่นะครับ แล้วก็มีป้ายนะครับที่แสดงเขตบริหารคือ1ป้าย จะให้ชาวบ้านนะครับไปตามแปลงนะครับ แล้วก็ร่วมรับรองแนวเขตที่เราฝังพร้อมถ่ายรูปพอเสร็จแล้วก็ลงมาเซ็นบันทึกอส9เพื่อรับรองการที่เราปักนะครับ ว่าถูกต้องตามแนวเขตที่ได้มีการสำรวจ
ก็ส่วนมากจะลำบากครับเพราะมันเป็นที่ชันพอสมควรครับรอบหมู่17นี่ก็น่าจะเป็นเดือนถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรเรื่องฝนฟ้าอากาศ
เราก็ต้องอยู่กับป้าเราหากินในป่าแต่เราก็ต้องดูแลถึงก็เรามีอยู่เท่านี้เราก็ต้องทำมากินเราก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าทำแล้วเท่านี้มันก็ต้องพอคันถ้าเขากันไว้ให้แล้วเราก็ต้องเอาเตรียมที่เขากันก็ความรู้สึกมันก็สบายใจขึ้นมาเราก็เขาถึงเขาเขาก็ถึงเราแบบนี้ เขาก็ดีกับเราอะเขาทำให้เรามีที่อยู่อะไรแบบนี้
ก็ดีอยู่ช่วยรักษาต้นไม้ไว้ ก็เลยว่าต้นใหญ่ๆนี่ไม่เคยไม่โค่นมันบ้านไม่ยังไม่เสร็จเลยไม่กล้าโค่นจะเอาไม้ไปทำบ้านก็ไม่กล้า
มันก็ดีเพราะมันจะได้หยุดยั้งการบุกรุกและเราก็จะได้สิทธิ์ทำกินที่เราชัดเจนเราจะทำก็ได้ไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่
ต่อไปถ้ามีกฎหมายลูกมาบังคับใช้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็จะสะดวกขึ้นเพราะว่าของชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เป็นไปแนวทางที่ดีขึ้นพอตอนนี้ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือพอสมควรก็รอตัวนี้อยู่ครับก็น่าจะให้ประโยชน์กับชาวบ้านพอสมควรครับ
วันนี้ถ้าป่าไม้มาร่วมสร้างกับเรา เราจะร่วมสร้างป่ากันได้